โอเคนะทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานก็เราอยู่กับคุณฟุกและกูก็เห็นตัวหานี่อีกแล้วนะฮะ ซึ่งวันนี้เราจะมาลงคลิปมาเป็น part
อ่าพอเราเลิก
ใช่ไหมครับ
อะไร
เราจะมาลงคลิปเป็น part ใช่ไหมครับ
part ที่สอง
ไม่ part แรก
เอ้ยลืมไป
10 part เลย หรือเราจะทำแค่2
โอ้
part แบบเหมือนเดิม
<laughs> ทั้งสอง part ขี้เกียจเกิน
ก็ กูไม่มีเหี้ยอะไรทำอ่ะ
จะให้กูทำเหี้ยอะไรขึ้นเขาก่อนนะ
โอ้โห แกะอันโคตรหนักแต่มึงก็เสือกลอยได้
ไหน
เนื้อแกะ เนื้อแตก เนื้อแกะ โอเค ตอนนี้เราไม่ได้ตัดไม้นะฮะ ซึ่งตอนนี้
กูอยู่ทุ่งบ
ตาย ตาย มึงตาย
ไม่ตาย
เดโด โอเค เราก็ วันนี้นะฮะ เราก็คุณอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บนภูเขา
โอ้ มึงไปหาอะไรบนภูเขา เราก็ทำการใส่หมดมะ
อะไร อยู่ไหน
อยู่ลบ204 73ข้างหลัง
204 73นั่นไงเห็นแล้ว
โอเค
เห็นที่ว่าแบบสมมุติ
โอเค
โอ้ยเห็น
โอเค ตอนนี้เราก็ตัดไม้ก่อนนะฮะ ซึ่งรอบแรกกูก็ลืมลงคลิปนะฮะ ซึ่งเราไม่ได้ลงคลิปมากี่วันแล้ว
หนึ่งวัน
เราไม่ได้ลงคลิปมากี่วันแล้วฟุก
เดือนหนึ่ง
โอ้ ทำไมมันนานอย่างนี้เนี่ย ทำไมกูรู้สึกว่าผ่านมาแค่2 วินาที
อยู่ไหนกัน
ไม่รู้นะฮะ ตอนลงคลิปทีไรมันบอกว่ามีบางอย่างผิดพลาด ซึ่งกูก็ไม่ได้ลง ก็ขอโทษด้วยละกัน
เดี๋ยว
ซึ่ง
ซึ่งเราไม่เห็นคุณมาก คุณอยู่เท่าไหร่
207ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่พิกัด
รอก่อนรอก่อน
205 68นะฮะ
205เหรอ
โอเคนะฮะ ซึ่งเราก็กำลังตัดไม้อยู่ฮะ
โอ้เห็นบอกอาห่ออาห่อแล้ว
โอ้ใช่ ใครคืออาฮออาฮอมาเหรอ
ยาตบ
โอเค ตอนนี้ฮะ เราก็ตัดไม้ซึ่งมันก็มีเหี้ยอะไรไม่รู้ว่าวบอแบบอแบอยู่นะ ช่างของมัน ซึ่งคุณมาถึงเรียงครับเนี่ย ซึ่งกูไม่เห็นมึงเลยครับ คุณดูพิกัดไหนครับ จ้าโต มาฮะพี่น้องซึ่ง
ต้องข้ามน้ำไปเหรอ
ใส่ มันเป็นแม่น้ำน้อยๆน้อยๆแต่สูงมาก
เอ๊ะใกล้จะถึงแล้ว
โอ้ยเชี่ยแหลก
ใกล้จะถึงมันเป้มึงสิ
มันโหลดอยู่นะฮะ โอเค
คุณอยู่ไหน
ตัดไม้อยู่
เอ้าทำไมไม่อยู่เหมือนเรา
อยู่พิกัดไหน240มึงไปอะไรกู204
เออแล้ว
อะไรของมึงเนี่ย โอเคลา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  ก็วันนี้คือ
204
part แรกและเป็น part สุดท้ายของเราด้วย วู้ฮู
เห็นชื่อ้แล้ว ชื่อว่าจิรายุนามหี
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ยโอเคน้ำนุ่น โอเคนะฮะซึ่ง
โอ้ใช่
ถ้าได้ยินเสียงเด็กน้อยกับผู้ใหญ่พูดนะฮะซึ่งมันมีคนเล่นไฮโลนะฮะพี่น้อง ถ้ามึงได้ยินก็ช่างหัวมึงไม่ได้ยินก็ช่างหัวมึงนะฮะ โอเคผมเห็นคุณแล้ว
กราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่าน ตันด้วย อยู่กับ ลุงตู่นะครับ วันนี้เราจะไปตบหน้าลุงตู่ปัตตภีนะครับ
โอ้โห ตอนนี้เรากำลังขุดและมันก็ติดบั๊กแตก และมันก็มีคำว่าไอ้ยิบนะฮะ
แล้วก็มีไอ้ ดีม
ซึ่ง กูคือดีมนะฮะ ข้าคือดีม
มึงไม่ใช่ดีมมึงคือเดิม
เราคือดีมใช่ไหมฟุก
เราคือเดิม
ใช่
เราเป็นคน
ใช่แบบ
เราคือเจ้าเก่าเจ้าเดิม
ใช่ นักขุดเจ้าเก่าเจ้าเดิม
โดดลงไปในเหมืองแม่ง
โดดไปเลย แบบ
ไม่ตาย
ขุดแบบ ค่อยๆขุดแบบโง่ๆไม่เป็นไรนะฮะ ซึ่ง เอาไปให้นนนะลูกไป โอเคนะฮะ คุณทำอะไร
ทำอะไรก็ได้
แม่มด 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 เมื่อกี้กูได้ยิน
ก็เสียงมึงไงมึงเป็น <laughs> มึงคือ ตันเล็กตักตึงตักตึงตักตึง
โอเคตอนอุ้ยเชี่ยแหลก ออกหน่อย ออกหน่อย จะใช้ super pickaxe คุณน่ะตกยุคไปแล้ว
ขุดเลย
ออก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 
ขุดเลย
โอ้ย มัน โอ้ย
ขุดเลย
มันโคตรแหลกเลยขุดไม่ได้ เราขุดข้าง มันขุดข้างใต้ไม่ได้ เชิญเลย ตดโอ้ย
นี่
มึงแหลกอะไรวะ ถ้าคุณภาพไม่ชัดก็ขอโทษด้วยนะฮะ
อะไร
เพราะว่า
ทำไมไม่
กูเพิ่งโหลดแอป mobizen มาหรือ ช่างหัวแม่ง
หรือ
คือยังไม่ได้ปรับนะซึ่ง ก็ยังไม่ได้รู้นะว่ามันจะแหลกขนาดไหนนะฮะ ซึ่งบางคลิปของผมนะ ผมไปดูในแบบแท็บเล็ตน้อง คือแบบจอมันเป็น จอมันเป็นแบบเขียวๆเลย ไม่รู้มันเป็นอะไรนะ
มันก็คือบั๊กของบั๊ก
ของแท็บเล็ตซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเหี้ยอะไรเลยซึ่งช่องกูนั้นกำลังจะถูกแบนเพราะว่าไม่ได้ ลงคลิปมาโดนก็ คนมันไม่ได้ลงคลิปมาโดนบักครับใช่ไหมฟุก
ก็คนมันนะครับ
เดี๋ยวตอนนี้ น้องผมมันกำลังพูดกับผมอยู่
พูดว่าอาจจะเป็น
ใช่น้องผมชื่อฟันฟานฮะไม่ใช่ แต่มัน
บีรีบครับ
ใช่ชื่อ บิลีฟฮะ
ชื่อแม่โคตรมงคล
เพื่อนชื่อว่าเหวียนฮะ อีกคนนึงชื่อว่าฟุกฮะ ใช่ไหมฟุก
ใครก็รู้
รีบไปเอาบอลให้นวลหน่อยเร็วไปเตะบอลกับนวลเขานอกเร็วไปเร็ว
ทุกคนตอนนี้เรากำลังตัดไม้แล้วหลงกันอยู่
ใช่ซึ่งมึงอยู่ไกลจากกู ใกล้ๆ
อยู่ไกลจาก กันใกล้ๆเอง
เออใช่ซึ่งตอนนี้กูกำลังตัดไม้แบบงูๆซึ่ง คือหมอดนี้นะเอ้ยมันเห็นอะไรแวบ
เห็นกูเหรอ
ๆไม่เหมือนมันเป็นอะไรไม่รู้เป็นไม้
มังสวิรัติ
ไม่มันเป็นไม้อะ
เห็นแกะไหม
แต่ไม่ใช่ต้นไม้นะ
ไม้ก็
ครับหาแกะไปทำเตียงได้แล้ว
อยู่คนเดียว
มา เมียนเดียว
ใช่
ใช่เฉียบหายแล้วระวังเด้อระวังเด้อ
แล้วตอนนี้ก็หิวข้าวมากเพราะ
ใส่แล้ว
ไม่ได้กินข้าวมา3 ปี
3 ปีหาอะไรวะ เราก็ต้องคาบโต๊ะคาบติ่งเทเบิลก่อนนะฮะ
โอ้ยกูมีอยู่แล้ว
อ้าวเฮ้ย ช่างหัวมัน เฟอร์แนนนะฮะ ฐาน อย่ารักของผมเด้อ กูฆ่านะ
กูไม่รักหรอก ขอกินหน่อย
เอ้ยเดี๋ยวจะให้อยู่ ดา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  ดาดา
แย่งไปหมดเลย
อะไร
ครับจ้ะ
เดี๋ยว จะให้อันนึงอยู่ อ่ะปิ้งเองเลย
โยนมา
เอาก็ เห็นไหมนะชิบหายแล้ว
ไหน
อยู่ในเตากำลังสุกเนี่ย save เตียงไว้ save พี่มีขนแกะอยู่อันนึงเอาไปเลยเอาไปเลย ขนแกะ ซึ่ง
เอามาอีก
มันกูมีแค่นี้ ซึ่งตอนนี้โคตรแหลก
ทำไมคุณมีน้อยจัง
โอเค ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องรอให้เช้านะฮะโอ้ยเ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 อ้ยแหลก
เอา
FPS กูร่วงเหนื่อยแล้ว โอ้มึงเอาเฮ้ยทอสมีทอสเปล่าครับ
มี
โอเคในฐานซึ่งอย่าเพิ่งเอาออกนะจะ โอ้ แล้วคุณเอาออกเพื่ออะไร
เอาถ่านผมมันนี่
คุณไม่ได้เอาออกใช่ไหม อ๋อเอาทอสไปหาวางเลยเดี๋ยววางแค่นี้แหละ ตอนนี้กำลังคาบเชื้อเพลิงอยู่ เฮ้ย ตัดไปก่อนนะฮะซึ่งตอนนี้มันก็ไม่มีเหี้ยอะไรเลย เฮ้ยมีแกะฟุกฆ่ามันฆ่ามัน สวยตีกูด้วย ไป สามันยืนอยู่เฉยๆเอามาครับเตียงด้วย ตอนนี้ได้กี่อันแล้ว
ของ
โซ ได้3ยังเอาเนื้อมาครับเอาเนื้อมาครับ
หืม
อย่ากินเอามาปิ้งเอามาปิ้ง จะทำอะไรเนี่ยเอาไม้มาทำอะไร เจ้าไม้มาทำอะไร ซึ่งก็ไม่ต้องถามนะฮะว่าทำไมเขาถึงพูดไม่ได้ก็ตอนนี้เขากำลังทำการอมลูกชิ้นอยู่นะฮะ ใช่ซึ่งมึงมานอนเตียงกูเพื่อ เร็วเข้าไปเลยแอนครับเตียงแล้วมานอนซะ ซึ่งหมอดเมื่อกี้นะฮะมันมีคนนอนเยอะมากเอ้ยไม่ใช่มีของเยอะมากใช่ไหมฟุก ของเต็มเลย โอเคทุบเตียง เก็บ เดี๋ยวทางเอง ออกเด้อออกเด้อโอ้ย ทาง
เอาเตียงตูมา
อู้ อะไร
เตียงตูกว่า
โทษ ไปเฮาพี่น้อง ปุ๊กบักปุ๊กปุ๊กเจอฐาน ปุ๊ก
ไม่เชื่อ
ปุ๊ก
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วตอนนี้
ปุ๊ก
แล้วเมื่อกี้ แล้วที่เราเล่นปกตินะ เราเห็น
โอ้ชิตชิตแหลกแหลก
ตอนนี้ฉันเห็น creeper วิ่งตามหลังนายเดียว
ใส่แล้ว ฟืบฟืบบ่ได้แดกกูดอก นี่ภาษาไทยนะไม่ใช่ภาษาอีสาน ตายนะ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 
ระเบิดระเบิด
วางบล็อกต่อหน้ามันเดี๋ยวมันจะไม่ระเบิด จริงๆ
นี่มันเหมือนเซิร์ฟเมื่อกี้เลย
โอ้แหลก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 
โอ้ยหนู
โอเคโอ้ยมึงแหลกอะไร
รู้ไหม ตอนนั้นน่ะเราเห็นสมุด enchant
เออโอ้ย โอ้ยไอ้ฮาไอ้ผู้เลียดอะเปอือ กูตายเนี่ยกูตาย มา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  เนี่ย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 ทางเข้าเนี่ย โอ้โหมึงอย่างมืดเลยศาสตร์ โอเค
ได้แล้วแม่โคตรหลอน
ครับทอดก่อนกู ปากฮะข้างบนมีอะไรฮะ เฮ้ยนี่มันตึก100 ชั้นในตำนาน ซึ่งคุณขึ้นได้ มึงขึ้นยังไงวะ
เปิดฟ้าก่อน
กูเปิดแล้ว เชียกูถือมอนเตอร์ไล่มึงมานี่ดิมึงมานี่ดิ
เฮ้ยเกิดที่เราไหมอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคนะฮะ ซึ่งเรากำลังจะขึ้นไปซึ่งมันก็มีซอมบี้นะฮะ
ก็หิว
เฮ้ยแก ไม่ขออีกเลย
นมเปรี้ยวยังไม่กิน
โอ้โห
นี่เลยอ่ะ
บักฟุกเอ้ยบักฟุก
ว่าให้กูกินน้ำ
บักฟุกเอ้ยบักฟุกเอ้ยบักฟุกเอ้
เอาไม่ยังให้กูกินน้ำ
ย บักฟุกเอ้
แต่นี่เขาก็มีอยู่เขากิน
ยบักฟุกกูเถอะด
เพราะว่าก็ยังไม่กินแล้ว
ี เฮีย
อืม
ไอ้ห่า
เขาไม่มากินเลยเอง
ไอ้เหี้ย
ไม่หิว
โอ้ชิต
นี่มึงยัง
ไม่ได้แดกหรอก บัก โอ้ ชิดเกือบตายเกิดอยู่ไหนเกิดอยู่ไหน
วันศุกร์
ฮะ
วันศุกร์
บนอะไร
อืม
มีอะไรไหม
อืม
มีอะไร
เฮ้ยเปล่า
ทุบละ โอ้มอนเตอร์มึงโคตรเยอะศาสตร์
เฮ้ย ไม่สมบัติ
เอ รีสปาว เฮ้ยเราเกิดอยู่บนหัว มึงมาดิ
มันมีกล่องแล้วล้างกล้อง
เดี๋ยวฟุกรอมันก่อนเดี๋ยวพี่จะทุบ เออทุบได้เร็วทุบได้เร็ว
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
เดี๋ยว ทุบได้เร็วทุบได้เร็วฆ่ามันฆ่ามันในกล่องมีอะไร โอ้ โอ้ยฟุงเฮีย กูจะตายแล้ว ฆ่ามันดิฟุก
ว่าเก่งมากเหรอ
มึงคิดว่ามึงซ่าเหรอฟุกมันล่อมันดี มานี่ดิขวานกูจะ แตกอยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวสิ
ฟุกล่อตัวหนึ่งเดี๋ยวพี่จะฆ่าตัวหนึ่งสวย ฆ่ามันทุบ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 
เร็วๆนะ
โอ้ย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 ยุงกัดยุงกัด กัดกูนักใช่ไหม ของโคตรกระปุกเลยฟุก
แป๊บนึงในบนน้ำมันมีอะไร
โอ้ยมึงจะกัดอะไรนักหนาว่ายุงหาเนี่ย ปักท็อตแป๊บ โอ้ชิต กูไม่น่าเลย โอ้บักปอบ เจ้าบอก โอ้ชิตบักฟุกบักฟุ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 กฟ
ตุ้มตามตุ้มุตาม
ก บอกเลย
บอกเลยกูติดยัน ไม่ใช่ดิติดใจ
มึงมาดิมึงมาดิ เอาไอ้ติดติดติดเอา
เฮ้ยตีกันแล้วตีกันแล้ว อย่ามาฆ่าตู
ทุบ โอ้ยฟุกโลฆ่าดีฆ่าดีฆ่าดี ฆ่ามันดี
มันลงไปแล้ว
ทุบทุบกองทุบกองสเปา ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรกูเลย
ก็ปักทอดสิ
เดี๋ยวดิ ยากจังวะ โอ้ทุบทีหนึ่งหายทั้งถัง
รอบนี้แกใช้พิกแอด มันไม่มีอะไร
ป้นอยู่
ชั้นหนึ่งมีอะไร
โอ้ยมีแต่หา ไม่ต้องเอาหรอกทุก เอาแต่ gunpowder เราจะไประเบิดก่อน gunpowder ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้กูไม่อยากนึกสภาพ
ได้โดน ให้เกิดบนหออีกแล้ว
อะไรครับอะไรครับแมงมุมเหรอ
แมงมุม
แมงมุมเหรอ โอ้ปัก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 ทอดปักทอดไอ้หาไอ้หาปักทอดปักทอดปักทอดดิมึงปักดิมึงปักดิ
แม่ของโคตรเอ๋อเลย
ปักแล้ว กูได้ขึ้นชั้นบนสักที
ของเอ๋อทั้งนั้น
ทุบกล่องดิเราค่อยไม่หลง
เอาเหล็กไปด้วยดีกว่า
เอาไม่เอาไปหมดกล่องเลย ทาง ตอนนี้โคตรแหลกเลยนะฮะ ซึ่ง คลิปนี้จะจบแล้วนะฮะซึ่งหรือว่าเราจะเอา30 นาทีไป
เฮ้ย
อะไรขุด
ขอผงขอผง
ผงอะไรกูทุบอยู่
ผง creeper น่ะมีไหม
มีตั้ง10 กว่าอันเนี่ย
ขอหน่อย
เดี๋ยวดิ ขุดมรกตขุดมรกต
มันขุดไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยมาขุดใหม่
เอา ไม่กูจะบอกวิธีขุดมึงมานี่ โอ้ยเชี่ยของเต็มตัวไอ้ห่า
อะไรอีก
เนี่ยขุดหินข้างบนขุดหินข้างบน
อ๋อ
อ้าวเฮ้ย
เห็นไหม
ช่างหัวมันปล่อยมันไว้ก่อน ชั้นข้างใต้มีอะไรครับพี่น้อง
ไม่มีของอร่อยด้วยนะฉันน่ะ
มีกล่องสเปาปุ๊บ ปักทอดแล้ว เดี๋ยวทุบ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 
จะทุบให้ เดี๋ยวลงไปล่อให้
ทุบไม่ได้เลยว่ะ มัน มึงแมงมุมพิษมึงยังมา โอ้ชิต ของอือ มึงอย่าตีกูดิอย่าตีกูดิค้อนกูจะแตก เซตสปาไว้นี่เลย
มันทำ
มันซ้ำศพเลย
ไม่ เวลาเราตายเราจะเกิดล่างบนล่างบน
นะกูคาบดาบเหล็กแม่งเลย มึงคิดว่ามึงซ่าเหรอ
ชีวิตอย่ามีค่าอย่ามาซ่า
อย่ามาซ่ากับพวกกูเว้ย
อย่ามาซ่ากับผู้หญิง
พวกกูน่ะ
พวกกูไม่แก๊งหรอก
บอกว่าตัน
เออ
ทอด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 
พวกตูมี เลเวลเท่าไหร่แล้ว
ทอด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 โอ้ยไม่ต้องสนใจเวลกูสนใจแค่ปักทอดเนี่ย กูต้องปักทอดแล้วไอ้ห่า
กูไม่ชอบซีโวย
โอ้ชิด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 
ชอบปี อย่าชอบช้อปปี้ดีใช่ไหม
ชอบเลยที่ชอบปี ลิขสิทธิ์มาเลยไอ้ห่า ฮ่า พวกกูน่ะไม่มีลิขสิทธิ์โว้ยร้องอะไรก็ได้
พวกกูไม่แก๊งหรอก ไอ้สัตว์กูชอบซีโวย อย่าลงมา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 
ปิกแอก เฮ้ยคุณก็สู้แบบคนมีสมองหน่อยดิ
กูนั่นแหละมีสมองไหม
บักซอมบี้ ไอ้ซอมบี้นี่มึงบังเหรอมึง มึงนี่
มันบอกมึงว่ามึงเป็นแค่
มึงอะเป็น มึงน่าอยู่กับกูเป็นได้แค่พี่น้อง นี่แหละเจ็บสุดแล้ว
ใคร
คน เนี่ยไม่ใช่ไส้เนี่ยมันแทงกูไอ้ห่านี้ก็ตีแต่กูนะ
อย่าให้รู้นะว่าใครตบหน้ากู
คุบเลยแล้วกล่องนึง
คุณรู้ไหมคุณ
โอ้ชิตเฮฟวี่โอเวอร์เกน
อยากได้ของผมไหม
กูไม่สนเรื่องของและกูสนเรื่องฆ่า monster เนี่ย
โอเคไม่ต้องเอาหรอก ของมันไร้ค่า
monster มึงแบบ900,000ตัวเลยหรือไงวะ
900,000ตัวอยู่บนอยู่ล่าง
มึงมานี่ดิมึงมานี่ดิ มึงยังจะเกิดได้อีกเหรอ อ่ะกูปักเลยเนี่ย โอ้ย
จะตายอะไรกันละ
มึงมานี่ดิ
กันนักกันหนา มอนี่ก็ช่างมอดี
ไอ้มอมอนี่เหรอ
มึงคือมอม้าเหรอ
มอม้าคึกคักใช่ไหมวะมอม้าคักคึกหรือมอม้ากึกกักหรือมาม้ากึกกึกอ่ะร้อนแล้วกู
ไปสูบชามาใช่ไหม
ตอนนี้ของโคตรเต็มตัวเลยครับพี่น้อง
ตอนนี้ผมมี ของโคตรเต็มตัว
ธนูมึงเอามาทำไมกูคราฟได้
ธนูก็แหละ
ธนูอีห้าง ซึ่งกูจะลงไปแล้ว ว้าว
ซึ่งตูจะตายไปแล้ว
ว้าวกูได้ขึ้นมาเลย มึงยิงดิมึงยิงกูดิ อ่ะตอนนี้เริ่มเฮ้ยมึงอยู่ไหนอะบุ๋มบุ๋มอยู่นั่น
ผมตกลงมาในเหวแล้วผมก็กำลัง
เค หิวอ่ะ หิวแห่งความ
หิว
เวิ้งว้าง
มันคือหิว
มาไล่โอ้ยปัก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  ฆ่ากันแล้วกูเนี่ย แตกครับพี่น้อง
วิ่งเร็ว
มันจะข้ามแล้วนะฟุก
ก็ใช่ไง
ซึ่งคุณมาถึงชั้นไหนแล้วเนี่ย
ชั้นที่คุณอยู่ แล้วมั้ง
คนเยอะ
คุณบุกไปเลย
มีพื้นที่พอไหม ผมมี5 ล้านกิกะไบต์คุณมีแหละ
9 ล้านกิกะไบต์
ปัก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 มึงจะเพิ่งเปิดกล่อง
กูสายเปิด
โอ้ ยเหี้ย
อะไร
มันเปิดกล่องเนี่ยตอนจะ เจอกูแน่ไอ้ห่า
ใครเปิด
เอ้ยมึงขึ้นบันได ดีนะกูเซตสเปาไว้อยู่ไอ้ห่า โคตรเวงวางโอ้ มึงมาดิซอมบี้เหรอกูเคยแพ้ไหมซอมบี้เนี่ยเออ
อันใส่ผม
ฮะ
เคย
ฮะฮะ
เห็นอยู่นะ
กระดูก ไป สวย ปล้นเลยฟุกตอนนี้กูโคตรสโลเลย เหล็กขอเหล็กขอเหล็ก
โอ้ยเหล็กกูไปทำไมเอาคืนมาเลย8 อัน
เดี๋ยวดิ มีแค่2 อันมึงจะ8 อันมาแต่ไหนวะ
เอ้าก็กูรวมกันไง
อะไร
โอ้ขี้ขโมยเนี่ย
โอ้ shit baby shit baby เออมึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิ
เหล็กทั้งหมดของกูไม่นะไป เข้าไป
มึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิ ไล่แดกกูตายอ่ะ
อยู่ชั้นไหนวะอยู่ชั้นไหนวะ
บอกเลยฟุก ธนูเต็ม บอกเลยถังน้ำกูเนี่ย9 ล้านกว่าอันแล้วเนี่ย เอาอันมาไหม
มีอยู่
หมดแล้วใช่ไหม ตึกหาเนี่ย
กวนตีน
โอ้ยบักอีบอม เบาให้กูก็ได้ ไม่ต้องอื้อ เอาโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน